สวัสดีค่ะ สำหรับ Thailand I Love You ในวันนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้ไม่พูดถึงจังหวัดนี้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ เพราะว่ากลายเป็นกระแสนิยมกันไปเลยทีเดียวนะคะ ทำให้ทางจังหวัดเองเนี่ยก็เลยมีสินค้าที่ขายดิบขายดี จะเป็นจังหวัดไหนนั้นไม่ได้เลยนอกจากจังหวัดนี้ค่ะ อุดรธานีค่ะ วันนี้เราก็เลยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าวันชัยคงเกษม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี มาเล่าให้เราฟังถึงอุดรธานีวันนี้เป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็
โอ้
สวัสดีนะครับข้อมูล
ตอนนี้ อุดรธานีก็ยังเป็นกระแสอยู่
ของอุดรธานี
ใช่ไหมคะ
ครับ ก็เป็นทางน้องลิซ่า
อืม
ลาลิสามโนบาล
ค่ะ
ได้ไปใส่ผ้าอะไรหมักหมักโคลนนะครับผ้าย้อมหมักโคลนของจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ยไปเที่ยวที่
ทำให้ ผู้คนอยากรู้จัก
ค่ะ น้องไปเที่ยวที่อยุธยาแต่ว่ามาใส่ผ้าของอุดรธานี
พระนครศรีอยุธยา ครับ
ทำให้อุดรธานีนี่ก็เลยมีชื่อเสียงขึ้นมาเป็นที่พูดถึง แล้วก็สินค้าก็ขายดิบขายดีเลยใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ใช่ครับ
อืม
เห็นว่ายอดจองเมื่อวานเฉพาะผ้าตัวที่น้องลิซ่าใส่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องจองไป
ค่ะ โอ้โฮ
เฉพาะคิวก็ห้าเดือนแล้วครับ
<chuckles> โอ้โฮ <laughs>
เมื่อวานนั้นเดียวคิวไปถึงห้าเดือนแล้วครับ
คิวรอ ห้า เดือนแล้วนะคะ โอ้โฮ อะไรจะฮอตฮิตขนาดนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ จริง จริงๆแล้วเนี่ย อุดรธานีเนี่ย แหล่งผ้านาข่า ตลาดนาข่านี่ก็ขึ้นชื่อมายาวนานมากแล้ว แต่อันนี้น่าจะถือว่าเป็นช็อตที่ฮอตที่สุดของที่อุดรธานีก็ว่าได้นะ ดิฉันว่านะ ใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ใช่ครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆครับ
อืม ค่ะ นะคะ แล้วก็คือน้องใส่ก็ดู ดูสวยจริงๆด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยได้ถือโอกาสให้ท่านผู้ว่ามาเล่าให้เราฟังมาเชิญชวนเราไปเที่ยวที่อุดรธานี นอกเหนือจากผ้าย้อมคราม เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดเรื่องผ้าย้อมครามด้วย แต่อยากให้ท่านผู้ว่าเล่าสักนิดหนึ่งว่าอุดรธานีเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างคะ มีอะไรดีบ้าง
ได้ครับ ก็จะเรียนอย่างนี้นะครับว่าจังหวัด
ค่ะ
อุดรธานีเนี่ยนะครับ เป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางการค้าการ
อืม
ลงทุนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
จังหวัดที่เป็นศูนย์กลางนะครับ เราแบ่งเขตการปกครองนะครับ ออกเป็น ยี่สิบ อำเภอนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก
อืม
ตำบล หนึ่งพันแปดร้อย
ค่ะ
เก้าสิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับ ถ้า
ค่ะ
องค์กรปกครองท้องถิ่นเรามีถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แห่ง
โอ
นะครับ
้
ไม่ว่าจะเป็นทั้งองค์การบริหารส่วนตำบล
ค่ะ
เป็นเทศบาลตำบล เทศบาลเมือง
อืม
เทศบาลพระนครองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แห่งนะครับ เราเป็นศูนย์กลางทั้งการคมนาคมเชื่อมโยงนะครับ
อืม
ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
ค่ะ
พอจังหวัดเราเนี่ยเราก็จะเชื่อมโยงไปทั้งประเทศ สปป.ลาวไป
ประเทศเพื่อนบ้านด้วยใช่ไหมคะ?
ทางกัมพูชา
อืม
ไป
โอ้ ค่ะ
เวียดนาม ไปถึงจีนตอนใต้เนี่ยเรามีการคมนาคมที่สะดวกทั้งทางบกทางอากาศนะครับ
ค่ะ อืม
ที่เชื่อมโยงไปทั้งหมด
อืม
เราเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญ
ค่ะ
อย่างยิ่งเลยนะครับ ในทางประวัติศาสตร์ เนื่องจากเป็น
อืม
ที่ตั้งของแหล่งอารยธรรมบ้านเชียง
เป็น
ซึ่งเป็นร่องรอยทางอารยธรรมเก่าแก่
โอ้เก่าแก่เลย ค่ะ
ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ
อืม
มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่รู้จักกันดีเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น คำชะโนดนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลวังทอง
อืม
อำเภอบ้านดุง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ที่
อืม
ชาวบ้านได้ให้ความเคารพเชื่อถือศรัทธา เชื่อกันว่านะครับ เป็นปากเมืองบาดาล
ค่ะ
ที่มีตำนานเกี่ยวกับพญานาค
อ้อ
ตามความเชื่อของชาวอีสานและชาวลาว
ค่ะ
ที่มี
อืม
เจ้าปู่ศรีสุโธ แล้วก็มีบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม
นอกจากนั้นเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญมากมาย
ค่ะ ก็เรียก ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัดป่าภูก้อน ซึ่งอยู่ใน
อืม
เขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่านายูง ป่าน้ำโสม ป่า นาคำใหญ่ อยู่ที่อำเภอนายูง
ค่ะ
เป็นรอยต่อสามจังหวัดของจังหวัดอุดรธานีจังหวัดเลย
อืม
และจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งภายใน
ค่ะ
วัดนะครับ ก็จะมี พระบรมสารีริกธาตุบรรจุในพระเกศพระร่วงโรจน์ศรีบูรพาหน้าองค์ พระปฐมรัตนบูรพาจารย์มหาเจดีย์
อืม
และพระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสน
อืม
ศาสดามหามุนีนะครับ พระพุทธรูปปาง
ค่ะ
ปรินิพพาน ซึ่งทำด้วยหินอ่อนขาวจากเมืองคาราราประเทศอิตาลีนะครับมีความ
อืม
ยาวถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกหลายแห่ง
ค่ะ
เช่นทะเลโบแดง ซึ่งอยู่ที่
อืมอันนี้ก็ขึ้นชื่อ
หนองหานอำเภอกุมภวาปี ซึ่งจะ
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนมากในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ดอกบัวแดงก็จะบานเต็มหนองหานสุดลูกหูลูกตานะครับ
อืม
เรามี โครงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ภูฝอยลมนะครับ ก็จะเป็นแหล่ง
ค่ะ
ท่องเที่ยวเชิงนิเวศซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบ้าน ป่าพันดอนปะโคนะครับ บนเทือกเขาภูพานน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในภาคอีสานนะครับ
ค่ะ อืม
มีบริเวณจุดชมวิวสามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ตัวเมืองอุดรธานี นะครับที่นี้ก็มีบ้านพักไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยว
ค่ะ
นอกจากนั้นยังสามารถที่จะตั้งแคมป์พักแรมและก็เดินป่าได้นะครับ เรายังมีหัตถกรรมที่น่าสนใจเช่นผ้าขิด
อืม ค่ะ
มีชุมชนพื้นเมืองที่มีวิถีชีวิต
อืม
ที่เรียบง่ายมีเสน่ห์ตามแบบฉบับตามแบบฉบับ ของชุมชนไทยอีสานเนี่ยนะครับ มี
อืม
โรงแรมที่พักมากมาย
ค่ะ
อุดรธานีนะครับ จึงเป็นเมืองหนึ่งที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะมาเยี่ยมเยียน
เรียกว่าตอบโจทย์ ตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของฝาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายมู สายธรรมชาตินะคะ
ครับ
มีหมดเลยนะคะ
ครับ
และแถม
ครับ
ที่สำคัญคือการเดินทางไปที่นี่สะดวกสบายทั้งทางบกและทางอากาศนี่คือมีพร้อมในการเดินทางเลยค่ะ
ครับ ครับ
คราวนี้เรามา มาเจาะถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมครามหมักโคลนที่ว่าเป็นที่นิยมในขณะนี้ เพราะว่ากระแสจากน้อง Lisa เนี่ยค่ะ จริง ๆ แล้วตรงนี้เห็นบอกว่า ที่อุดรธานีเนี่ยเป็นแหล่งที่ผลิตผ้าไทย อย่างที่ท่านพูดถึงเมื่อกี้นี้มีผ้าขิด ผ้าย้อมครามหมักโคลนนะคะ ผ้าอื่น ๆ อีกมากมายเลย จริง ๆ แล้วตรงนี้ทำไมถึงได้มี มี มี การเติบโตของผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าของที่อุดรธานีคะท่านผู้ว่าคะ
ก็เป็น เป็นเรื่องที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีมาแต่ เดิมเลยนะครับ เรื่องของวัฒนธรรม
อืม
เรื่องผ้านี่นะครับ
ค่ะ
เอ่อปัจจุบันเนี่ยเรามีกลุ่มทอผ้านะครับ
ค่ะ
มากกว่าห้าร้อย
ค่ะ
กลุ่ม มี
โอ้โฮ
คนที่อยู่ใน สร้างผลงานชนิดนี้เนี่ย
ค่ะ
มากกว่า สองพันห้าร้อย คนนะครับ มีรายได้นะครับ
โอ้โฮ
อยากจะเรียนว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีรายได้มากกว่า
ค่ะ
สามพัน ล้านบาทนะครับ ในเรื่องของการ
อืม
ค้าขายผ้าเนี่ย เรามีผ้าอย่างที่เรียนนะครับ
ค่ะ
มีมากกว่า ห้าร้อย กลุ่ม ก็สามารถ
ค่ะ
ที่จะผลิตผ้าได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมนะครับผ้า
อืม
ย้อมนะครับ หรือผ้าทอนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นผ้าขิดอะไร เรามีชื่อเสียงนะครับ
อืม
ในจังหวัดอุดรธานี แล้วก็สืบต่อมา และนอกจากนั้นเราก็ยังมีการส่งเสริมนะครับ เพิ่มทักษะให้กับกลุ่มอาชีพ
อืม
เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
เป็นการอบรมให้ความรู้เช่นเรื่องของการย้อมสีธรรมชาติ
ค่ะ
เพื่อจะให้ได้ผ้าที่มีความสวยงาม
อืม
แล้วก็ลดการใช้สารเคมีด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่เรียกว่าย้อมเคมีเนี่ย แล้วก็จะเป็นการทำงานที่สอดคล้องกับกรอบแนวคิด
อืม
สิ่งทอรักโลกนะครับ บี ซี จี โมเดล
อืม ค่ะ เดี๋ยวนี้ดูร้านนี่พัฒนาไปกว่าเดิมมาก ดิฉันเคยไปเมื่อสมัย ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ก็ยังเป็นแบบเหมือนธรรม ธรรม ธรรมดา ธรรมชาติ ธรรมชาติ เอ่อ ชาวบ้านมาค้าขายกันเอง แต่นี่ดูมีการจัดร้านได้อย่างสวยงามเลย และที่มาพูดถึงผ้าที่น้อง Lisa ได้เอาไปใช้เนี่ย ก็เป็นผ้าที่เรียกว่าผ้าหมักโคลนใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ เขาเรียกว่าอะไร
ผ้าหมักโคลน
หมักโคลนย้อมคราม
ครับ ครับ อันนั้น อันนั้นจะเป็นผ้าหมักโคลนซึ่งมันจะ ได้สีเปลี่ยนไป อีก
อืม
ไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมนะเป็นเป็นภูมิปัญญานะครับ
ค่ะ อืม
ก็ด้วยภูมิปัญญาของปัญญาชนที่ค้นพบนะครับว่าผ้าที่ผ่านการหมักโคลนด้วยผักหมักนี่ครับด้วยโคลนเนี่ยก็จะได้สีสันที่แปลกไปจากผ้าที่ไม่ได้หมักโคลนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเมื่อนำไปย้อมสีก็จะได้ผ้าที่มีสีสดมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะ
อืม
โคลนเนี่ยจะช่วยกันจับสีทำให้สีเนี่ยเข้มข้นขึ้น
อ๋อ
มีความนุ่มเป็นพิเศษ
ค่ะ
และก็สีติดทนนาน
อืม
จึงเป็นที่มาของผ้าหมักโคลนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ มีความพิเศษกว่าเดิมนั่นเองนะ ผ้านิ่มขึ้นสีสดใสขึ้น
ครับ
ก็เลยเป็นที่นิยม
ครับ
เพราะใส่แล้วก็จะสบายตัวด้วย ใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ครับ ครับ
อืม
นุ่มนะครับ ยืดหยุ่น
ค่ะ
สีสันสวยงามครับ
ค่ะ แล้วก็เลยทำให้เป็นที่นิยมนะคะ
ครับ
ก็เห็นบอกว่ากระบวนการขั้นตอนก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิม จากที่ จากที่เคยทำกันมาก็อาจจะต้องมีความ เอ่อ เรียกว่าเอาไปย้อม ไปหมักโคลนก่อน แล้วก็มา
ค่อยมาย้อม
ย้อมสี อื
ครับ
ม
ขอเรียนขั้นตอนการทำผ้าหมักโคลนเลยนะครับว่าขั้นตอนการทำผ้าหมักโคลนเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากนะครับ
ยังไงคะท่านผู้ว่าคะ ค่ะ
เพียงจะมีหลายขั้นตอน
อืม
แล้วก็ต้องใช้ความอดทนในการทำนะครับ เริ่มจากการนำโคลนขึ้นมากรองด้วยตะแกรงเพื่อจะคัดกรองเอาพวกเม็ดกรวดเม็ดดินออกให้เหลือแต่เนื้อโคลนล้วนๆ
อืม อืม อืม
แล้วก็นำไปผสมน้ำและเกลือตามความเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คน
อืม
ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำเส้นใยฝ้ายหรือผ้าไหมนะครับ ลงไปแช่ในน้ำโคลนที่เตรียมไว้ที่
อืม
เรียนเมื่อครู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาหมักประมาณ
ค่ะ
สามถึงหก ชั่วโมง ซึ่งสีของเส้นใยก็จะอ่อนหรือเข้มขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการหมักนะครับ
อืม
เมื่อ
อืมค่ะ
หมักได้เวลาที่ต้องการก็นำขึ้นมาบิด จากนั้นก็นำไปตากแดดให้แห้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเส้นใยแห้งก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำกลับไปตากแดดให้แห้งอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นจึงนำไปทำการย้อมสีตามที่ต้องการครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ซึ่งทำได้ทั้งผ้าที่เป็นผ้าฝ้าย แล้วก็เป็นผ้าไหมด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ
อืม อย่างเสื้อท่านผู้ว่าตัวนี้ใช่หมักโคลนด้วยไหมคะ?
ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ก็
ค่ะ
หมักโคลนครับ แต่ไม่ใช่พื้นที่นาขาครับ
อืม
เป็น
อ๋อ
อยู่ที่ หนองหานครับ อำเภอหนองหาน
อืม
จังหวัดอุดรธานีเช่นกันครับ
อ๋อค่ะก็มีหลายที่ อืมค่ะๆอย่างงี้เนี่ยการ
ครับ มีมีห้ามากกว่าห้าร้อยกลุ่มนะครับ
ค่ะ การ เอ่อ ขายสินค้าผลิตภัณฑ์แบบนี้เนี่ย ทำให้กระจายตัวไปทั้งจังหวัดไหมคะ หรือว่าอยู่ใน ยังอยู่ในกลุ่มของเฉพาะนาข่า หรือว่าใครเขาก็สนใจ ขอแค่ม่า ว่ามาจากแค่อุดรธานีเท่านั้น ท่านผู้ว่า สำหรับ
ก็
กระแสในครั้งเนี้ยค่ะ
ทำ ถ้ากระแสนี้นี่นะครับ ผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็ต้องไปกระจุกตัวอยู่ที่บ้านนาคา อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเมื่อวานวันเดียวก็
<chuckles> เบื้องต้นใช่ไหมคะ เบื้องต้นใช่ไหมคะ?
คิวการจองก็ไปต้องเป็นคิวเดือนที่หกนะครับ เดือนเดือนที่ห้าเต็มหมดแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็น่าสนใจในที่อื่นเหมือนกันนะครับ ก็ทำได้ใกล้เคียงกันนะครับ
อืม
เพราะภูมิปัญญามาจากแหล่งเดียวกัน
วิธีการเหมือนกันใช่ไหมคะท่านผู้ว่า
วิธีการเหมือนกัน
อืม
ภูมิปัญญาเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะหาซื้อจากแหล่งอื่น ๆ ในจังหวัดอุดรธานีได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่ามี
ครับ ครับ
ห้าร้อย กว่ากลุ่มเลยใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ครับ
คราวนี้นอกจากเรื่องของผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าแล้วเนี่ยค่ะ เรื่องของ ค การท่องเที่ยว ตะกี้ที่ท่านผู้ว่ามีการเกริ่นมาบ้างเนี่ย นอกจากที่ท่านผู้ว่าได้พูดถึงในช่วงแรกแล้วเนี่ยนะคะ เห็นบอกว่า ท่าน ท ท่านใดที่อยากจะไหว้พระขอพรเสริมมงคลนี่ก็มีมากกว่าที่ได้พูดไปถึงนั่นแล้วด้วยใช่ไหมคะ?
ครับ จังหวัดอุดรธานีเนี่ยก็อยากจะเรียนว่า
ยังมีที่อื่น ๆอีกไหมคะ? ค่ะ
เน้นในเรื่องธรรมะ ธรรมชาติ วัฒนธรรม และอารยธรรม
อืม
หรือ
ค่ะ
สามพลัสเนี่ยนะครับ ก็อยากจะเรียนว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างความเชื่อความศรัทธา หรือที่เรียกว่าสายมูนะครับ
อืม
ก็เยอะมากเลยนะครับ ก็ตั้งแต่
ค่ะ
ถ้ามีแผนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวอุดรธานีกำลังมองหาสถานที่ที่สุขใจไหว้พระขอพร
อื
เสริมสิริมงคลไม่ว่าจะมูเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก
ม ค่ะ
วันนี้ได้รวบรวมทั้งเก้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองอุดรดินแดนที่อบอวลไปด้วยความเชื่อและพลังแห่งศรัทธามาแนะนำ
อืม นี่ท่านผู้ว่าจะรีวิวให้เองเลยใช่ไหมคะ?
นะครับเพื่อ ครับเพื่อให้ไปตามรอยไปกราบสักการะขอพรนะครับ
<chuckles>
ให้สมหวังให้
ค่ะ
ปังๆเฮงๆกันไปเลยนะครับ
อืม
ก็มีตั้งแต่หนึ่งศาลหลักเมืองอุดรธานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา เริ่มต้นกันที่ศาลหลักเมืองเลยนะคะ
เพราะมาเยือนเมืองอุดรนะครับ สถานที่แรกที่อยากจะแนะนำก็คือศาลหลักเมืองอุดร
ค่ะ
โดยศาลหลักเมืองนี้นะครับ ก็สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ภายในก็มีเสาหลักเมืองสร้างด้วยไม้คูนยาวขนาดนะครับ
อื้อฮือ ค่ะ ค่ะ
ห้า เมตร บรรจุแผ่นยันและก็แก้วแหวนเงินทองต่างๆไว้ใต้ฐาน
อืม
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็มีการสร้างหลักเมืองขึ้นมาใหม่แทนศาลหลักเมืองเดิมนะครับ ที่ชำรุดทรุดโทรม
อืม ค่ะ
มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งบริเวณศาลหลักเมืองก็มีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาลผู้ปกครองเหล่าอสูรนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ให้ได้กราบสักการะกันสำหรับการขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนะครับ
อืม
ที่ให้ปังๆให้ได้ผลมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ก็คือการขอให้ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย หรือผู้ที่คิดร้ายเนี่ย
อืม
แพ้ แพ้ภัยตัวเองนะครับ หรือกลับมาเป็นมิตรเคล็ดลับในการกราบไหว้ขอพรก็เมื่อขอพรแล้วก็ให้ไปลูบที่กระบองของท้าวเวสสุวรรณนะครับ
อืม อ๋อ
อันนี้ประดิษฐานอยู่ตรงบริเวณเดียวกันกับศาลหลักเมืองอุดรธานีเลยครับ
ค่ะ อา บอก เทคนิคด้วย อ๋อค่ะ เรียกว่าไปที่เดียวได้ ท ได้ สอง จุดเลย ทั้งศาลหลักเมืองด้วย
ครับ
แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ
ครับ ครับ ถัดมาก็เป็นองค์ศรีสุขคเนศนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะถ้าคนเข้าในตัวเมืองอุดรนะครับ ก็อาจจะ
อืม
เห็นองค์พระพิฆเนศในที่นี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในที่ต่างๆนี่ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าองค์ศรีสุขคเนศที่ประดิษฐานอยู่หน้านะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีเป็นพระพิฆเนศนะครับ
ค่ะ
ปางศรีสุขเนศนะครับ ขนาดหน้าตัก สามสิบสาม
ค่ะ
นิ้ว สูง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เซน เป็นผลงานของศิลปินราชันแสงทองนะครับ
อืม
เป็นศิษย์เก่าแผนกศิลปกรรมวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีที่สร้างชื่อนะครับเป็นที่ยอมรับในเวทีระดับโลก
ค่ะ อืม
ก็มีแนวคิด
ค่ะ
ของการสร้างองค์ศรีสุขเนศนะครับ ว่าศรัทธาแห่งความสำเร็จนะครับ ก็เป็นการนำพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จทั้งมวลมาผสมผสานพลังศรัทธาพ่อศรีสุโธจากทั่วสารทิศก็หลังสรรค์มาเป็นองค์ศรีสุขคเนศพระพิฆเนศแปดกรปกด้วยนาคราชเก้าเศียรมหามงคลแห่งความสุขความสำเร็จทั้งปวง
อืม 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 ค่ะ
นี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
เป็นนาคปกเก้าเศียร อืม
ครับเป็นเป็นนาคปกเก้าเศียรนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่อุดรธานีนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเดียวในโลกนะครับ
อืม นะคะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
ถัดมาก็จะเป็นอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุดรให้ความเคารพนับถือ
ค่ะ
อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ
ค่ะ
อริยบททรงประทับยืนอยู่บนแท่นหินแกรนิตสีเทาดำนะครับ ที่มีความสูงเฉพาะพระแท่นประทับประมาณ สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร
อืม
ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารเต็มพระยศ
ค่ะ
พระหัตถ์ขวาทรงถือพระแสงกระบี่ สำหรับการกราบไหว้ก็เพื่อการขอพรนั้นมีเคล็ดลับว่าหากขอพรในการสอบแข่งขันการเลื่อนชั้น
ค่ะ
การเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าสอบราชการทหารตำรวจและวิสาหกิจต่างๆ ท่านก็บอกว่าให้ตั้งจิตอธิษฐานบนบาน
อืม
ต่อพระองค์ท่านด้วยการวิ่งรอบอนุสาวรีย์เป็นของแก้บนครับ
<chuckles> ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นศาลเทพารักษ์ ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ค่ะ
สร้างขึ้นราวปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยสร้างขึ้นตามความเชื่อแต่โบราณ
ค่ะ
และก็ได้อัญเชิญดวงพระวิญญาณของ
อืม
พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมผู้สร้างเมือง มาสถิตณศาลแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นศูนย์รวมที่พึ่งทางใจของชาวเมืองอุดร
อืม
จากคำบอกเล่านะครับ
ค่ะ
สืบต่อกันมาว่าเหตุที่ตั้งชื่อว่าศาลเทวรักษ์นั้นก็เพราะดวงของผู้สร้างเมืองสมพงษ์กับดวงเมือง จึงต่างเชื่อว่าดวงพระวิญญาณของพระองค์อย่างทรงคุ้มครองปกปักรักษาลูกหลานชาวเมืองอุดรตลอดมา
อืม
ที่นี่ก็มีเคล็ดลับนะครับ
อืม
ของการขอพรก็คือการกลั้นหายใจเวลาขอพรจากศาลเทพรักษ์ก็จะทำให้มีโชคลาภทั้งด้านการเงินและการงานต่างๆครับ
อืม อ๋อ ค่ะ <chuckles>
อีกที่หนึ่งก็จะเป็นแหล่ง สายมูที่ ระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับคือคำชะโนด
ที่โด่งดัง อืม ค่ะ
ป่าคำชะโนดวังนาคินหรือที่รู้จักกันอย่างดีเลยครับ
ค่ะ
ในชื่อคำชะโนดเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง เป็นแหล่งท่องเที่ยวสายมูที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของเมืองไทย
อืม ค่ะ
ที่คำชะโนดนี่ก็จะมีไฮไลท์อยู่
ค่ะ
สาม จุดหลักนะครับ ให้เดินสักการะขอพรไล่เรียงกันไปในเส้นทางวงรอบก็เริ่มจากศาลพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา
อืม
องค์
ค่ะ
พญานาคราชและองค์ และนาคราชเทวีที่เป็นองค์ประธานและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของคำชะโนดเชื่อว่าท่านเป็นผู้ปกครองดินแดนแห่งนี้
อ๋อ
ถัดมาก็จะเป็นจุดต้นมะเดื่อยักษ์ขนาดใหญ่มีอายุนับร้อยปีก็เชื่อกันว่าเป็นขุมทรัพย์ของพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
อืม ค่ะ อืม
และปิดท้ายกันที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือบ่อคำชะโนดก็เชื่อกันว่าเป็นทางเข้าออกระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์ของเหล่าพญานาคนะครับสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนดสามารถขอพรได้หลากหลายนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ
อืม เป็นทางเลยเป็นทางเลยเรื่องโชคลาภนะคะ
ต่อไปก็ ครับก็จะเป็นวัดป่าภูก้อนนะครับ วัดป่าภูก้อนก็จะเป็นวัดดังของจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อืม
ที่สร้างอยู่บนเขาอันร่มรื่นบนนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวชั้นดีนะครับ มีอาคาร
อืม
ประธานก็คือวิหารสังฆบิดรอันสวยงามอลังการก็ภายในก็จะประดิษฐานพระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนี
ค่ะ
พระพุทธรูปนอนปางปรินิพพานขนาดใหญ่ยาว ยี่สิบ เมตร แกะสลักอย่างประณีตสวยงามจากหินอ่อน
อืม
ให้สาธุชนได้เคารพสักการะกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งใหญ่ชื่อเสียงโด่งดังไปถึงต่างประเทศเลยนะครับ ก็คือศาลเจ้าปู่ย่าครับ
ค่ะ
ศาลเจ้าปู่ย่านี่ก็จะเป็นศาลเจ้าเก่าแก่อันเป็นที่เคารพนับถือของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อืม ค่ะ
ภายในบริเวณศาลเจ้าก็มีจุดสักการะทั้งหมด หก จุดด้วยกัน โดยทาง
ค่ะ
ศาลเจ้าก็ได้จัดทำป้ายแนะนำลำดับและก็ขั้นตอนการไหว้ไว้อย่างละเอียด
อืม
โดยเริ่มจากสักการะศาลเทพยดาฟ้าดินแล้วเข้าไปสักการะศาลเจ้าปู่ย่าตามด้วยเจ้าพ่อศาลเจ้าพ่อหนองบัวศาลเจ้าที่พระสังกัจจายและปิดท้ายด้วยการสักการะเทพฉังมวยซวย
อืม อืม
เทพชังงวนสวย
ง่วนสวยอา
เป็นเทพ
นะคะ
ครับง่วนสวยเป็นเทพซึ่งเป็น
ค่ะ
ปราชญ์นะครับผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ลำดับที่เก้านะครับก็จะเป็นวัดสัง เป็นวัดสะมณีครับ
วัดสระมณี อืม วัดสระมณีใช่ไหมคะ
ซึ่งตั้งอยู่ที่หนองหานนะครับ
ค่ะอืม
สร้างเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยสามสิบแปด เนื่องจากเดิมวัดสะมณีเนี่ยก็มีสระหนึ่งสระผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่ามีลูกแก้วชนิดหนึ่งลอยขึ้นมาจาก
ค่ะ
สระเปล่งแสงประกายงดงามเมื่อชาวบ้านมา
อืม
ตั้งวัดขึ้นนะที่บ้านผักตบจึงใช้ชื่อนี้ว่าวัดสะมณีโชติต่อมาหลายปีคำว่าโชติก็หายไปนะครับเหลือแต่คำว่า
อืม
สะมณีจึงได้ใช้เป็นชื่อวัดในปัจจุบันครับ
อืมนี่เป็นแบบรีวิวจากท่านผู้ว่า <chuckles>
ก็ครบแล้วนะครับที่รวบรวมมาให้เก้าแห่ง
รวบรวมแส่ง ที่เรียกว่าที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดอุดรธานีมาครบทั้ง เก้า แห่ง ท่านผู้ว่าต้องเรียนถามเลย
ครับ
ท่านผู้ว่าอยู่จังหวัด อุดรธานีมากี่ กี่ปีคะ ท่านคะ
แปดเดือนครับแปดเดือนเศษครับ
อ๋อเพิ่งแปด เดือนเอง เพิ่ง แปด เดือนเอง
ครับ
ท่านท่าน
ครับ
ส่วนตัวท่านเองท่านชอบอะไรที่สุดที่จังหวัดอุดรธานีคะ ต้องขอเรียนถามพ่อเมืองก่อน <chuckles>
หมายถึงว่าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก้าประการนี้ใช่ไหม
ทั้ง
จริงๆผมก็มีประสบการณ์กับ
ทั้งทุกทุกอย่างเลย ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าจริงๆผมก็ไปบ่อยที่สุดก็จะมีที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกับที่คำชะโนดครับ
อืม
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็มีประสบการณ์เอง
อืม
ตั้งแต่วันที่เดินทางมารับตำแหน่งหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาถึงก็ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนจะตก
อืม
แต่ผมก็ไปสักการะเนื่องจากเดินทางมารับตำแหน่งใหม่
ค่ะ อืม
ฝนก็ไม่ตกนะครับ และจากมืดครึ้ม
อืม
พอเดินสักการะเสร็จเดินออกมาจากศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แล้วก็จากที่กับ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนเปิดไฟใส่ครับสว่างเลย
อืม ค่ะ ถือเป็นนิมิตหมายอันดีใช่ไหมคะ?
ซึ่งเป็น อยู่ในความคิดก็คือแปลกประหลาดดี ก็เลยต้อง
อืม
ไม่เชื่อแต่ ไม่เชื่อแต่ก็ไม่ทิ้ง
อื
ก็เลยต้องต้อง
ม <chuckles>
เล่าต่อบอกสูตรผู้คนอื่นให้ได้รับรู้รับทราบ
อืม ค่ะ ค่ะ นะคะ วันนี้ต้องขอ ข กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าจริง ๆ ที่ได้มารีวิวที่เที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็มาเล่าให้ฟังถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็รวมทั้งกระแสที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตในขณะนี้ด้วยนะ เรื่องของ
ครับ
ผ้าของที่จังหวัดอุดรนะคะ
ครับ
งั้นท่านผู้ว่า อืม มีเรื่องที่จะเพิ่มเติมอะไรไหมคะ?
ก็อยากจะฝากนะครับท่านผู้ฟังนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับว่า ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับจากทั่วประเทศทั่วโลกนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยเฉพาะในกระแสตอนนี้นะครับหากท่านสนใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จะซื้อผ้าย้อมครามหมัก
อืม
โคลนอุดรธานีก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หก สี่ สี่ หกห้า
อืม
หรือติดต่อที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานีที่หมายเลข
ค่ะ อืม
ศูนย์สี่
ค่ะ
สอง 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 หนึ่ง ห้า เก้า สอง นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผู้รับฟังและก็ผู้ดำเนินรายการครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะท่านผู้ว่าคะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าก็ได้แนะแนวทางนะคะ ในการที่จะ เอ่อ เป็นช่องทางในการติดต่อซื้อผลิตภัณฑ์ ถึง ต้องถือว่าเป็นโอกาสดีจริงๆที่จะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นของจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้เราก็นำเสนอแล้วก็กราบขอบคุณท่านผู้ว่าวันชัยคงเกษม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้ Thailand I Love You ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ